Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ID ตอนที่ 321 ในเกม Genshin Impact นะ หลังจากเราดู ID ปีศาจขิง ID ไป 2 ตอนนะ วันนี้กลับมาพบกับ ID คนธรรมดาสามัญเดินดินกันบ้างดีกว่านะ <laughs> กับ ID ของคุณเหงานะ โอ้โหยต้องชื่อว่าเหงาอย่างนี้เลยเหรอ มีให้ IG ด้วยนะเข้ามาได้ผมไม่กัดโอ้โห น่าจะเหงาจริงๆนะฮะ ก็ขิง ID เนี่ยจะดูเกินเอื้อมไปหน่อยนะ มาดู ID ที่เราแบบสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อมโยงได้นะว่าID เราก็น่าจะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะฮะ อ่ะไหนดูซินี่ฟูรินะถือดาบฟาโวนะ พี่นิวเลดเฮ้ย พี่นิวมีหนังสือว่ะแล้วปู่จงถืออะไรเนี่ย ปู่จงถือหอกธรรมดาเห็นไหม อ่ะเห็นไหมเนี่ย ID นี้ดูเชื่อมโยงได้นะอาวุธ5ดาวก็แบบมีแบบ1ใน4ตัวอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ID นี้จะมีตัวอะไรอีกบ้างที่เราจะได้ดูกันและ ถ้าใครอยากได้รีวิวดีแบบนี้เนี่ย ก็ตอนนี้เนี่ยจะเป็นทาง inbox เพจ Facebook เป็นหลักก็สามารถส่งมาได้นะโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเน้นคนที่สมัครสมาชิกช่องก่อนนะซึ่งกติกาเนี่ยเวลาพิมพ์มัน inbox เนี่ยมันจะมี response ตอบกลับมาให้ดูเลย ผมจะเน้นสมาชิกช่องก่อนที่กดสมัครเข้ามา แต่ว่าถ้าช่วงไหนมันไม่ได้มีคิวอ่ะหรือคิวว่างๆอะไรเงี้ยก็จะรับ ID ใครก็ได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้า ID คุณมีความแบบจุดเด่นบางอย่างก็สามารถทักเข้ามาขายใน inbox เพจ Lakoi Play ได้นะครับผมอ่ะโอเคก่อนไปดู ID นี้กันน่ะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางสู่ 100,000 subscriber แล้วก็เดินทางไปด้วยกัน และฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoVerse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richmanshop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอินาซุมะนะ ที่เจ้าของ ID เอาตัวมาทิ้งไว้ น่าจะให้เราเสพบรรยากาศ patch 5.4 นะฮะ ไหนขอดูสิ ขอดูมีตัวเยอะมากเยอะมากไหมอะเดี๋ยวนะ นี่ไงเห็นไหม ID คนปกติ ก็ตัว 5 ดาวนี่คือแทบไม่ได้เปิดเลยนะ ล่าสุดคือคอรินนะฮะ เจ้าของ ID บอกว่า ID นี้เติมไปทั้งหมด 35 บาทถ้วนนะฮะ ก็มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน เฮ้ย มีแค่นี้เองเหรอ จงหลีไรได้เฮ้ยตัว 5 ดาวน้อยมากเลยอุ้ยสุดยอดเลยอะเล่นมาสักพักแล้วด้วยนะดูแล้วนะ มีจงหลีนะแบ็คเทเซล ใส่ Tenacity C0 นะฮะ พรสวรรค์198 นี่แบบเข้าใจได้มากๆ แล้วก็มีพี่นิวเวเลตนะดูแล้วนี่เลยมีสมุดคันหนึ่ง น่าจะเป็น the แบกของ ID Artifact เป็นเซตประจำตัวนะฮะ C1 เว้ยเฮ้ยมีกลุ่มดาวพี่นิวด้วยนะ C1 ว่ะ แต่พี่นิวอ่ะต้องบอกว่า C1 R1 ก็คือเหมือนเป็นจุดคุ้มทุนเหมือนกันนะ ก็ใช้ได้ยาวๆนะโห crit rate 62 crit damage 283 ว้าว artifact น่าจะไม่ธรรมดาด้วยนะนี่หัวดีมากนะนี่เป็นถ้วย HP crit rate crit damage นะฮะนาฬิกา crit rate crit damage นะฮะขนนกมี crit rate HP crit damage โอ้โห ปังๆนะฮะพี่นิว ID นี้ใช้ได้นะผมว่ายังไงก็แบกได้อะฟูดินะนะไม่มีดาบอะไรใช้เท่าไหร่ใช้ฟาโวนะซึ่งก็เป็นดาบมาตรฐานตัวหลังบ้านนะฮะ C0 นะพรสวรรค์50 10 crit rate 80 crit damage 122นะก็โอเคนะไม่ได้เน้น damage มากจากฟูดินะนะฮะแล้วก็คาซึฮะใส่ Iron Sting ใส่เซตลม C0 EM 880เนี่ยเป็นตี้พี่นิวแบบบ้านๆมากเลยซึ่งก็ดูน่าจะพึ่งพาได้อยู่นะใน ID นี้นะไปต่อที่ซูโครสเหรอแต่เวล60เองอะไม่ได้เล่นมั้งอายากะมาดูอายากะดีกว่าถืออเมโนมาด้วยอายากะไม่มีดาบ5ดาวด้วยนะเนี่ย โอ้โหแต่ stat นี่ไม่แย่เลยนะ stat ไม่แย่เลยสักนิดคือถ้ามีดาบ5ดาวมานี่ crit damage ดันไป260ได้เลยอะค่อนข้างจะเวอร์ด้วยซ้ำจริงๆนะผมคิดว่า artifact เขาน่าจะเวอร์เวอร์อยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดูดิดอกไม้ก็ดีดูคนนกซะก่อนโอ้โห crit rate 10 crit damage 21อย่างเงี้ย ดูดิ artifact อย่างดีโอ้โหถ้วยตรงเซตได้แบบนี้ก็โอเคแล้วดีเว้ยแล้วก็คอรินนะคอรินถือ Finale of the Deep เป็นดาบ4ดาวนะที่ก็ต้องบอกว่าอารมณ์เหมือนประจำตัว4ดาวเพราะว่ามี One of Life ด้วยนะฮะมีเซตประจำตัว C0 โอ้แล้ว ID เนี่ยอัพพรสวรรค์แบบอันนี้มากเลยนะอัพแบบโฟกัสที่ใช้เท่านั้นเลยก็เข้าใจได้สำหรับ ID ที่ทรัพยากรไม่เยอะนะ crit rate 40 crit damage 181นะฮะเป็นตัวเน้น TT อยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไรเดนโชกุนอุ้ยมีเงาด้วยอย่าบอกแล้ว C2 อ่ะโอ้ C0 นะ C0 จะมีอาวุธประจำตัวด้วยนะ stat ก็พอได้นะ ER 256นะอีกได้อีกนิดนึง crit rate 68 crit damage 120มีดีลุกนะฮะเราดูไปต่อหน่อยดีกว่าเราจะได้ดูว่าเอาตัว4ดาวตัวไหนมาเสริมทีมได้บ้าง เบนเน็ตก็ดูจะค่อนข้างเต็มอยู่นะฮะคุณเหงานะคุณเหงาก็ปล่อยเหงาต่อไปนะ มีโมนานะดูชิโนบุนี้ได้ปั้นไหมชิโนบุยังปั้นไม่เต็มนะฮะ C1 เองด้วยนะพูดถึงชิโนบุน่าปั้นนะ มีเซียงหลิงที่ดูค่อนข้างเต็มแต่ว่าเดอะแคทขัด2เอง แปลว่ายังตกปลาไม่เสร็จหมดเซียงหลิง C4 ซิงชิวก็ยังไม่เต็มเฮ้ยปั้นมาแค่นี้เหรอปั้นมาน้อยกว่าที่คิด <laughs> เฮ้ยเก่งนะเนี่ยถึงเวลาลุยแล้วไหมไอดีนี้ได้เท่านี้นะฮะเฮ้ยดาวเต็มแล้วด้วยเดี๋ยวนะเคลียร์ดาวเต็มได้ไงวะเนี่ยเล่นตี้ไหนวะเนี่ยอยากก๊อปเลยคือตี้พี่นิวน่าจะได้หนึ่งฝั่งแหละแต่อีกฝั่งหนึ่งเล่นตี้ไหนอะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ขอลองแอบดูแบบแอบดูโพยที่เล่นมาได้ไหม อุ้ยเคลียร์ดาวเต็มมานานแล้วด้วยโอ้เขาเล่น National นี่หว่าเขาเล่นไรเดน National นะถ้าดูจากตี้หนึ่งนิวเลตตี้หนึ่ง National แต่ว่าสงสัยว่าทำไม National แล้วซิงชิวเวล70อ่ะ อ๋อซิงชิวก็คือโอเคแล้วแหละแต่แค่ว่าไม่อัพเวลให้โอ้โหสมุดเวลไม่มีด้วย <laughs> จะกดอัพให้ก็สงสารโอเคก็อย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปตี้ไรเดน National เนี่ยเป็นตี้ที่แบบผมว่ามันใช้อะไรไม่เยอะแล้วมัน damage มันแรงมากๆเลยก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันด้วยนะฮะเพราะฉันดูจากทีมแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะโอ้โห จำได้ว่ามันเหมือนต้านน้ำปะจำได้ว่ามันต้านน้ำไหมไอตัวเนี้ยถ้าเราเอาพี่นิวไปด้านบนแล้วเอาตี้โหแต่ไม่ได้เดี๋ยวตายเอางี้แหละเอาพี่นิวไปด้านล่างดีกว่า เอาเล่นตี้ที่เขาจัดมาเลยเพราะเราต้องการโล่นะฮะเดี๋ยวเราจะตุยนะฮะด้านบนเป็น Raiden National จัดไป แบบนี้น่าจะเคลียร์ได้นะคือแสดงให้เห็นถึงพลังของไอ้แก๊ง4ดาวนี่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะ แล้วเป็น Raiden E C0 เป็น Raiden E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  C0 ด้วยนะฮะ มาฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบมาปาดเปี้ยงปั๊ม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  นี่เรียบร้อย1ตัว โอ้เดี๋ยวนะ เล่นมาตั้งนานเพิ่งตายไปตัวเดียวเหรอ โอ้โห
グオパー師匠の技を食らい。
ดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิด <laughs> ดูเหมือนจะใช้ความทรหดในการเคลียร์ Abyss อยู่พอสมควร ดูแล้วไม่ง่ายแน่นอน โอ้โหโอ้โหโอ้โหจัดมา กว่าจะได้3ตัวโอ้โห ใช้ไปทุกหยาดเหงื่อที่มี วิแข็งแข็งอุ้ยไรเดนแข็งเกือบตุย
話が通じないならただ。
นี่มาให้ฟันพร้อมกันหน่อยดิ นี่ไง ผมแพ็คมันไม่ดีเลยเนาะ <laughs> จริงๆต้องแพ็คมันดีๆหน่อยมันจะประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยนะไอ้ห้องเนี้ย เราค่อนข้าง ไม่ค่อยให้มันอยู่ด้านเดียวกันเท่าไหร่ เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน อยากรู้ว่าเล่นแบบนี้จะเคลียร์ได้กี่นาที แสนกว่าโอเคตีต่อตีต่อชาร์ตีเอ้ยตีต่อชาร์ตีตีเออสวย สวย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  มา ชิวยังไม่มาเอาซิงหลิงก็ยังไม่มาเหรอเนี่ย ไม่ต้องเอาเซียงหลิงละเอาอะไรเล่นปาดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแพ็คมันเห็นปะอย่างงี้ไอ wave สุดท้ายผมมันแพ็คดีกว่าก็เลยเคลียร์ไวนะห้องเมื่อกี้ถ้าแพ็คดีๆน่าจะเคลียร์ได้ไวกว่านั้นอีก มาดูกันว่าห้องนี้จะทันไหมนะห้องที่แล้วเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาไม่ค่อยดี แต่ต้อง buff ให้หมดต้อง buff ให้หมดอย่าปล่อยไว้ ต้องกดทุกอย่างที่มี พี่นิวไป ปอบปอบปอบไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังกับ damage พี่นิว อ่ะอีกรอบนึงไป พอดีเลยนะครับผม มาพอดีนะแปะไมค์ มันจะมาทีละตัวอย่างนี้ใช่ไหม มันจะมาทีละตัวอย่างนี้เลยใช่ไหม เราจะได้คำนวณถูกดูเวลา ยิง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  มันมาทีละตัวจริงๆวะยิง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  buff ใหม่ก่อนแล้วกัน buff ใหม่ก่อน ดูเวลาอาจจะยังทัน ไปยิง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  20 วิทันไหม เฮ้ยมึงอย่าอยู่ไกลดิไอ้เหี้ยมึงหยุดยิงจรวดเฉยเลยไอ้เหี้ยลวนผมลวน มึงหยุดยิงจรวดเฉยเลยอะ เฮ้ย เอาไม่มีฟองน้ำฟองน้ำไม่มีเฮ้ยลวนแล้ว2 1 0อ้าย คือกะว่าแบบกะว่าจะยิงต่อเลยอะแบบค่ายตัวเมื่อกี้ได้จะหันไปยิงตัวนึงต่อแต่แม่งแบบอยู่ไกลๆแล้วแม่งยืนยิงจรวดใส่เราอะโอ้โหจะได้จัดเอาใหม่อ่ะถือว่าแพ็คห้องนี้ใหม่ด้วย เฮ้ยช้าลงปะวะ ไม่แน่ใจ อาจจะช้าลง แต่ก็ว่าเร็วขึ้นนะ ไม่แน่ใจเลยเว้ย หรือช้าลงวะ
お披露目だ。歌え、僕の名の
ไม่เป็นไรเล่นไป แต่เร็วขึ้นช้าลงก็เล่นไป นี่ ไอหุ่นตัวเนี้ยมึงอย่าบักกูก็พอละ พยายามอยู่ตรงกลางๆไว้อะ เอ้ย เอาคาถาบัฟไปก่อน แล้วค่อยยิงอย่างนี้ โอเค มาต้องรู้แล้วมันจะมาแบบตัวเว้นตัวเราต้อง ปรับตัวให้เหมาะสม ป๊าบยิง ยิง ยิง เอ๊ย ยิงอีก อุ้ยไม่ทันว่ะ รอบเมื่อกี้เร็วกว่าดิ รอบนี้เพิ่งตัวที่2เองอะ เนี่ยโอ้โห แล้วตัวสุดท้ายโผล่มาไกลๆนี่ไง โอ้ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรเราไม่เล่นอีกรอบแล้ว <laughs> ไม่รีแล้ว เอาเป็นว่ามันผ่านได้แหละถ้าเกิดรีอีกสักรอบสองรอบอะ เนี่ยมันแบบโอ้โหนิดเดียวเอง แค่มันต้องเล่นดีกว่านี้นิดนึงนะฮะ โอ้ยรอบที่แล้วเร็วกว่านี้นี่หว่าไอ้แปลว่าตี้ national เราก็ต้องแบบต้องรวมๆมอนอีกหน่อยแต่ไม่เป็นไรอ่ะ damage มันใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ เราไปต่อเลย เพราะว่าถ้าเราเล่นจนกว่าจะผ่านเนี่ย วันนี้ก็จะไม่จบคลิปนี้นะ <laughs> แต่อย่างน้อยเจ้าของไอดีเขาเล่นผ่านได้นะ เจ้าของไอดีเขาผ่านได้นะอันนี้คือความโหดนะ แต่ผมว่าถ้าผมมีเวลาเล่นซะหน่อยก็น่า จะผ่านได้เหมือนกันนะรีซะหน่อย รีไปอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ย ตี้ไรเดนอาจจะมีความแบบเหมือนจะแรงกว่านี้ได้อีก ถ้าเป็นผมผมจะเร่งปั้นเซียงหลิงเพิ่มนะเนี่ยอาจจะเอาเดอะแคทขัดเพิ่มให้ อัพซิงชิวให้มันแรงกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย ไหนๆจะเล่นตี้นี้ละ ไหนๆตี้นี้ดูจะเป็นตี้เดอะแบกได้อะก็ปั้นให้เต็มที่ไปเลย ไป ลุยครับ ลุยครับ เพราะตี้เนี่ยแหล่ง damage อันนึงคือเซียงหลิงไงที่แบบต้องแรงนิดนึงอ่ะ ปาดไปครับอุ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ย ทำไมไรเดนจะตายแล้ววะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องรีบเอาออก ฮิวก่อนโอเค
熱々でしょ。師匠の技をく
ไป ปาดฉับ 96,000
逃げ道はあります。
ไปอีก
話が通じないなら。
ไปอีก ไปอีกนี่
ここより
ปาดอีกบนไป ตีนี้ข้อดีคือมันจะไม่ค่อยตายเพราะว่า มันมี airtime มันมีอะไรวะเวลาอมตะเยอะนะฮะ เป็นข้อที่ผมชอบที่สุด
気をつけ。
ไป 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 เอาให้หมด แล้วเหมือนมอนมันกระตุกกระตุกด้วยมั้ง overload เนี่ย เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอวะ เริ่มนานไปแล้วอันนี้นานไปหน่อยละ7 นาที 40เลยเนี่ยโอ้โหอย่างนานเลยวะ เจ้าของไอดีเล่นไงวะเนี่ย ห้องนี้นานแปลกๆแล้ว <laughs> ไอห้องที่แล้วยังรู้สึกว่านิดเดียวก็ผ่านได้ ห้องนี้นานแปลกๆอะเนี่ย โอ้โห2 นาทีครึ่งเอายังไม่หมดด้วย อ้าวไอ้นี่ไม่ตายเหรอนึกว่าตายแล้วโอ้โห อย่างนานโอ้ my god แล้วให้เคลียร์บอสตัวนี้ยังไงใน20 วิ อ่ะเราเล่นไปแล้วกันเราเล่นไปเราจะได้ดูว่า damage เขาเคลียร์ได้เท่าไหร่ อ่ะไปปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 เปิดโล่ดิ เอาไปพี่นิ้วนี่ จะเต็มจะเต็มจะเต็มอีกที นี่ แต่ damage พี่นิวเขาใช้ได้เลยนะถือว่าใช้ได้มากๆโอ้ยแต่พี่นิวจะตายอุ้ยสะดุ้ง สะดุ้งกดหยุดชาร์จเลย เอาใหม่ ปั๊บ ปั๊บยิงไปเลยนะครับนี่ แรงแรงครับผมแรงใช้ได้ครับคือแรงแล้วมันแบบถลายหลบมอนไปได้ด้วยเรื่อยๆด้วย โอเค ก็ตี้เนี่ยทำเวลาได้โอเคนะแค่สักนาทีเดียวนิดๆเองเมื่อกี้แปลว่าถ้าตี้ฟากไรเดนเมื่อกี้เร็วขึ้นอ่ะก็น่าจะช่วยได้อีกนะ เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวพอจบเนี่ยเรามาดูว่าเราจะปั้นแก๊งเนี่ยให้มันแรงขึ้นได้ยังไงอีก เพราะไรเดนก็มีหอกด้วยก็ถือว่าเป็นทีมที่ แบบ มีศักยภาพที่ดี นะฮะ มีศักยภาพที่ดี อ้าวพลังงานไรเดนไม่มา ปาดไม่ได้โอ้โหเสียเวลาไปเยอะมาก
すなわち
ขอปาดหน่อย โอ้แล้วมันก็ยืนล้มแยกกันอีกแล้ว ถ้าเราแพ็คดีกว่านี้น่าจะง่ายกว่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไอตัวนั้นยังนอนอยู่นั้นอยู่เลยอะ
無我の境地。
โอ้โหช้าเลยทีนี้ ไม่ได้โดนทีละ2ตัวพร้อมกันโดนทีละ1โอ้ยช้าช้าโอ้แอนิเมชันสุดขัดพอดี
雨描きがたし。
ไม่เป็นไรไปต่อไปต่อครับไปต่อครับ
ここより
ไปต่อครับฟาดไปครับ ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะมึงมาอยู่ฝั่งเดียวกันหน่อยได้ไหม ขอร้องละ
グオパー
อันนี้ดีขึ้นหน่อย อันนี้ดีขึ้นหน่อยจะได้ปาดโดนด้วยกันอย่างนี้ นี่ นี่ เหมือนผมจะต้องกดชาร์จตีอะไรเล่นบ่อยขึ้นนะผมคิดว่าไอ้ห้องแรกอะที่ช้านิดหน่อยเพราะไอ้รอบสองอะกดชาร์จตีน้อยลง กดตีธรรมดาเยอะขึ้นผมว่าต้อง burst แล้วชาร์จตีบ่อยๆหน่อยตาม rotation มันอะ มาไปห้องนี้ลังเลนิดหน่อยว่าจะเล่นได้ไหมเพราะมันน่าจะต้านน้ำเยอะแต่ว่า ลองดู ป๊าบ ก็ยังพอไหว ยังพอไหวครับไป ป๊าบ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  เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะยิงเบาลงเยอะเลยโอ้โหครั้งละ 5,000 ยิงไงเนี่ย ต้องเอาตัวน้ำแข็งมาเหรอ ต้องเอาตัวธาตุไหนมาเล่นมาเจอเมื่อกี้
世界を熱狂の渦に。
ไม่เป็นไรนี่ยิงไป พี่นิวยิงไป เฮ้ยทำไมมันล้มอ่ะ ทำไมมันถึงล้มอ่ะ เฮ้ย เราไปทำอะไรมันวะ <laughs> เราไปทำอะไรมันนะนี่สงสัยจริงนะเนี่ย
輝くがいい。
วิปู่กูเกือบตาย เอ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทัน มันอืดขึ้นอีกอะ
世界を熱狂の渦に。
ไป ยิง โอ้ยโอ้โห
私は下げす。
พี่นิวอย่าตายนะเว้ยพี่นิวฮิวได้ พี่นิวฮิวได้
難攻不落。
ปู่มาลง
光り輝くがいい。
ปั๊บ
僕をたたえよ。
ปั๊บ
触る。
ยิงขอแรงๆหน่อยโอ้โหไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อุ้ยเกือบตายเกือบตายจริงจัง
剣女盤石。
เกือบตายจริงจังมากอุ้ยอุ้ยไม่มีอะไรกดได้เลยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆ rotation ก็โดนติดขัด
討伐となるがいい。
พี่นิวฮิวโอ้ มันสู้ชีวิตนิดหน่อยเหมือนกันนะเนี่ยดีนี่ <laughs> แต่เราเคยสู้มามากกว่านี้นะเราเคยสู้ชีวิตมามากกว่านี้อันนี้โอเคอยู่ มันมีปู่ไงมันพอไปไหวอะ เรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าก็ผมว่าตี้ข้างบนนะโอเคนะฟูดินะ ก็เต็มที่แล้วล่ะด้วยดาบนี้นะซึ่งก็ดูเหมาะแล้วนะฮะพี่นิวก็คือแดงมากแล้วนะฮะ คาซึฮะก็ EM มันได้อีกไหมอะเดี๋ยวดูกัน นี่ไงคาซึฮะก็ EM ดันได้อีกนิดนิดหนึ่งนะดันอีกนิดนึงส่วนตี้เนี้ย เซียงหลิงขอดู stat นะ50 137จริง50 137สำหรับผมถือว่าแรงแล้วนะ เซียงหลิงน่าจะถือว่าแรงแล้ว Energy Recharge 233แต่เมื่อกี้ก็รีมาทันพอดีเป๊ะเลยนะ เซียงหลิงน่าจะโอเคแล้วมั้ง อาจจะไปที่ซิงชิวแทนซิงชิวนี่แหละที่คิดว่าไปได้อีกนิดนึงเพราะว่าเวล70เนาะแล้วก็ Energy Recharge 281 อาจจะเปลี่ยนอันนี้เป็นนาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็จะได้ damage เสริมเพิ่มจากซิงชิวมาหน่อยเนี่ยแนวเนี่ยเปลี่ยนได้อยู่ถ้ามี Energy Recharge อยู่แล้วก็ อัพอันนี้เพิ่มได้อีกเยอะเลยเอาอันนี้เพิ่มได้อีกเยอะเลยก็จะงัด damage ได้มากขึ้นนะฮะ ส่วนของไรเดนเองก็สุดแล้วล่ะไปดู artifact ไรเดนดิโอ้ใช้นาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์ด้วยนะว้าวใช้นาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์เลยเหรอได้ stat อย่างนี้เลยเหรอไม่ธรรมดานะเนี่ยนาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์ถ้วย Electro จริงๆถือว่าเป็นไรเดนที่ artifact ก็ถือว่าสุดมากนะสุดมากๆเลยนะเนี่ยหูดัน ER ได้ขนาดเนี้ยอาจจะเป็นที่คนเล่นก็ได้เมื่อกี้หรือเมื่อกี้ถ้าเกิดสลับห้องบนห้องล่างอ่ะอาจจะดีขึ้นเพราะว่าตี้ไรเดนมันจะเหมาะตี้ไรเดนมันเหมาะเจอบอสเหมือนกันเหมาะเจอไอตัวน้อยๆอ่ะแล้วก็อีกตี้หนึ่งอ่ะตี้พี่นิวอ่ะก็เหมาะยิงเลเซอร์สาดอะไรตรงนี้จริงๆถ้าสลับบนล่างเมื่อกี้อาจจะเคลียร์ได้ก็ได้แต่ถือว่าโหดมาก2ตี้นะผ่านเลยแหละ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวไอดีของคุณเหงานะฮะก็จะเหงาน้อยลงนะเพราะมี lakoi เข้ามารีวิวแล้วนะก็ถือว่าเป็นไอดีที่โอเคเลยนะก็คือไม่ได้เติมเยอะไม่ได้มีตัวเยอะแต่ว่าก็ผ่านคอนเทนต์ได้แล้วก็ดูมีอนาคตที่ดีนะก็ตัวที่น่าปั้นต่อหลังจากเก็บไอ้พวก4ดาวหมดแล้วก็เนี่ย จริงๆมันก็ครบแล้วนะจริงคอรินก็ปั้นเพิ่มได้อีกหน่อยแต่คอรินก็ดูเต็มๆแล้วเหมือนกันชิโนบุเนี่ยชิโนบุน่าปั้นมากชิโนบุน่าปั้นเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเอามาเล่น Hyper Bloom ได้แล้วก็ตัวที่น่าเปิดโคตรๆในไอดีที่ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยจะได้เหมือนทีมใหม่มาเล่นเลยก็คือนาฮิดะนะเพราะว่าตัวน้ำมันพอมาอยู่แล้วมีซิงชิว ซิงชิวชิโนบุนาฮิดะเงี้ยได้อีกตี้หนึ่งมาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทพไม้ rerun มาเมื่อไหร่เนี่ยผมแนะนำ ID นี้จ้องไว้ได้เลยนะดูแล้วคุ้มมากๆคุ้มที่สุดในโลกเลยนะส่วนทีมอื่นมันก็ค่อนข้างมีอยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่า ID นี้เนี่ยควรเปิดตัวไหนเพิ่มเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของ ID ที่ให้ ID มารีวิวด้วยนะอย่าลืมว่าลอง inbox มาในเพจ Lakoi Play ได้สำหรับใครที่สนใจรีวิว ID นะครับถ้าสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ยก็จะได้ก่อนถ้าคิวเยอะๆนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้สมัครสมาชิกเนี่ยก็จะมีโอกาสตอนที่คิวว่างๆหน่อยนั่นเองนะครับส่วนนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย